เปิดเรื่องผู้ชายเดี๋ยวพี่เปิดให้
แล้วเราต้องมาเปิดอะไรเล่า
คนมงคลอย่างพี่เปิดให้
โอเค
เอาเลย
อาจจะเป็นคิวปิดของพี่แพทก็ได้นะ
ไม่แน่นะ
เพราะเราเคยเดินผ่านไปผ่านมากันอยู่
Why
ระวังให้เลย
ตัด
ทำไมคะทำไมอ่ะ
ยังดูอยู่ยังไม่ขยับ คุณแพทยังไม่อันนี้คือหมายถึงว่าเห็นว่าผู้ชายคนนี้เขามอง
แห้ง
เป็นไปได้ไหมอาจารย์ผู้ชายคนนี้ดูตัวใหญ่ขาวสูงชอบสวดมนต์ กล้ามแน่นจนบางทีเราคิดว่าพี่กูใช่ปะวะ
เด็กหรือเปล่าล่ะคะถ้าเด็ก
อาจจะ
ไม่เด็กค่ะ
อายุมากกว่า
แก่กว่า
ครับผม
วันนั้นเราดูกันว่าจะได้แก่กว่าเข้ามานะคะสิ้นปีนี้
ใช่
ขอให้แก่กว่าสักทีเถอะลูกมันจะได้ดูแลไม่ใช่เป็นเด็ก
จะมีราศีทั้งหมด4ราศีแล้วคะอาจารย์ที่จะได้เป็น Cinderella Effect เราเรียกกันง่ายๆคือจะได้แบบสามีดีแล้วเรากลายเป็นซินเดอเรลล่า
ค่ะ
อ๋อ
มีใครบ้างคะ4ราศี
มีราศีกรกฎมีนมังกรแล้วก็กันนะคะการทำมุมของดาวเนปจูนกับดาวพลูโตเนี่ยการโคจรของมันเนี่ยมาเจอกันยากมากนะคะเพราะมันโคจรพลูโตอยู่ในราศีหนึ่งใช้เวลา30 ปีแต่มันทำมุมที่ดีถึงกันเพราะฉะนั้นเกิดคุณมีลัคนาหรือมีดาวศุกร์อยู่ในราศีดังกล่าวทั้ง4ราศีนี้นะคะการทำมุมของพลูโตกับเนปจูนจะทำให้เกิดเขาเรียกว่า Cinderella Effect หมายถึงคนในอดีตชาติย้อนกลับมาคนที่คุณมีความผูกพันในลักษณะ soulmate เข้ามาแล้วมันมีความ intense ในเรื่องของอารมณ์แล้วก็จะเข้ามาทำให้เกิดเขาเรียกว่า relationship อย่างฉับพลัน
คือ ชี้ก็คือ
กรกฎมีนมังกรกัน
แพทใช่ไหม
แพท
ใช่
แพท
คือ
กรก
ลัคนาราศีอะไร
ฎค่ะ
กรกฎ
เยี่ยมจะมีเอฟเฟกต์ซินเดอเรลล่าหมายความว่าผื่นจะขึ้น
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ อันนั้นน่าจะเป็น monkeypox